บัดนี้ อ้าวน้อแม่ได้ยินเสียงเมียเว้าหัวใจเว้าปานไปนูน ไปเด้นอสนในโลกาพองนั้นสังหาไข่บ่แม่นแนวเนี่ยบ้านเพิ่นแซวแซวเล่นบ่เห็นเป็นบ่เห็นป่วยบัดโลกโตมีคนเดียวซ้ำด้วยสังหาไข่บ่สบาย แม่เฒ่าเอ้ย มาพอตายมันกาเศร้า แม่เฒ่าเอ้ยอย่าใจอ่อน ให้ลูกนอนให้ลูกไข่ ตามใจมันสากรได้น้อง คันบ่หอดมือมัน ยาสิดีกะสั่งถอนมันกินได้กะบ่เศร้ากะบ่เศร้า โลกกันนี้มันบ่แม่นโลกลายก้อยกะป่วยตั้งหลายหนเนี่ยบ่ทันโดนกะเจ้าเองเจ้าอย่าเก่งกว่ายานเนี่ยที่แม่หมูมันอยู่นี่ได้แม่เด้อ โอ้ยจักสิให้บ่ให้ดอกแจ้งหัวอยู่นี่ก็ เป็นจังซี่เองติแม่ ตีแล้วว่ามันเจ้าสิว่าให้ข่อย ตีเป็นจังซี่ติแม่ ขอบคุณได้แม่ได้จักหน่อยมาอีกได้แม่เด้อ จ้า จ้า โอ้ยน้อยแม่โลกกันนี่มันบ่แม่นโลกลายคอยกับป่วยตั้งหลายหนเนี่ยว่าท่านโอนกะเจ้าเองเจ้าจะเก่งกลัวยานเนี่ยการเจ็บเป็นธรรมดาของชาวบ้านเนี่ยฮอดมือมา ห้ามไปกะบ่อยู่ได้น้อง เนี่ยแม่เฒ่าเอ้ยข่อยเองแหงป่วยรู้แต่ว่าข่อยบ่ขี้คานแสนสิไข่กะบ่นอน แม่เฒ่าเอ้ยมีแต่เป้าเรียบร้อนยานบ่มังมีหลายเคยบ่เห็นข่อยตายอยู่มาจนป่านนี้ เนี่ย ยาสิดีปันใดน้อหมอสิดีปันใดน้อตั้งแต่หมอแถมแท้ก็ยังงูดอกความตาย หลายคนแล้วแต่เขาหลอกเอาเงินค่าเดินทางเก่าแล้วค่ายาเก่าอีกตั้งค่ายกันแล้วเรียบร้อยเสียเขาดอกตึงของ เนี่ย บ่ต้องเอาดอกน้อเท่าเสียเงินเป่าเศร้าสาข่อยสิไปทำหากันโมยาตามบ้านเนี่ยบอกอาการนกเขาแล้วทำหายายกกลางป่า ไปเก็บเรียกเอามา บ่ต้องเสียบาทแบงโอ้ยแพงไว้ตะมังมี แม่เฒ่าเอ้ยภาษาโลกซ้ำนี้จะไปตื่นนอกหัวมัน บ่กี่วันลูกชายเขาจะต้องหายนกคือเขาเนี่ยเจ้าคนรวยก็ไปแม่งหายารักษาลูกข่อยคนตกที่ไปว่อนเพื่อนบ้านให้เขานั่นดอกบอกยา เนี่ย แม่เฒ่าเอ้ย เฒ่า
เออแม่นหยังแม่นหยัง
เฒ่าอันนี้
แม่นหยังล่ะเท้าซะมาเอิ้นเทียเอิ้นแห้งเทียก็คือจังได้อยู่อิหยังก็ได้
อ้าวขั้นจะว่าข่อยบ้า ไปบ่ละอำเภออาจสามารถมืออื่นไปบ่
ไปหยังไปหยังไปหยัง
ไปเส้นใบยากันว่าข่อยบ้าหานะเอา
โอ้ยจะสะฟ้าวเว้าทอให้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าผ่านพ้นไปประจำสิไปหยอกไปยาดอกสิปาเองดอก
เออป้ากับเป้าป้าด้วยซ้ำก็เห็นแม่ห่างแม่ไม้บันสีสวัสดอยู่
จะมันตาหาอยู่หากินเนาะ
ก็เอาตามานำเนาะ
<laughs> ว่าไป
แม่เฒ่าเอ้ยเสียไปหาหมอข่อยบ่เสียดอกเงินย้อน แนงเจ้ามันคนใจร้อนไปซาที ข่อยบ่เกี่ยวแต่ว่าเงินสลึงเดียวข่อยสิบ่ให้เจ้าเอาไปแม่ ดอกแม่สูง แม่เฒ่า
เออจะมันเอิ้นลำลีลำไรเนาะเฒ่าเอ้ยเอิ้นหยังอีก
แต่ว่าเมียเจ้าของนี่ล่ะก็สิเอิ้นก็ได้กันไปเอิ้นเมียผู้อื่นก็ถือค้อน
เออเอาอันนี้ขอบใจหลายๆที่ห่วงเมียยังมีเมียในหัวใจยกเอิ้นหยังล่ะเฒ่า
แม่เฒ่าเอ้ยลูกเขาป่วยยังให้พี่น้องเพิ่นนั่นรวง เพิ่นมาเบิ่งสิเปียงยา
เอา
อันบ้านศรีสวัสดิ์ใหญ่เพิ่นหูน้ำเด้อเฒ่าเด้อ
บ่ให้เพิ่นหูจังได้เอาเบ้าไปกันนะคือต้องมาห้ามให้ห้าม
ข้อยก็บ่อยากให้เห็นน้ำแล้วเนาะอันเห็นน้ำจังซี่ผู้เจ้าหนึ่งก็สิมาเบิ่งอาการไข้ลูกเฮากันมาเบิ่งแล้วนั่งปั๊บลงหูจักอยู่แต่ว่าเฮียนเฮาขายของมาบักพริกบักเขียเจียปลาร้าหัวกระเทียมหัวหอม กล้วยสุกกับหอยย่ำยางอยู่นี่เบิ่งในเปียง มีฮอดบักสมโอมีฮอดบักนัดว้าย
บักคำหวานมื้อนี้ได้ไล่ไปเบิด
หวานกับมานั่งลงปั๊บแล้วเป็นจังได๋พระยายเศรษฐีลูกชายป่วยใกล้สิเศร้าไปเบ้าแล้วก็นั่งอยู่ซื่อๆเนี่ยก็ใกล้ตาเพิ่นว่าจะเหลียวลูกเลขลูกเลขลูกเลขหากล้วยสุก
เอาเท้าเบ้า
เห็นกล้วยสุกก็ว่าโอ้ยกล้วยมันสุกงามแต่เป็นแต่กินข้าวแซ่บแต่ขวานี่เดี๋ยวปานาปิดเอาซ้ำไข่ยังละ
โอ้ย
ไปคว้าหัวหอมหัวใหญ่แต่ปาด ไอ้ขวาในเรื่องปานาก็ปิดเอาซ้ำตายตายตายนี่ล่ะเจ้าหูจักบ่ว่าข่อยเอามาไว้แต่เฮ็ดหยังบักกล้วยบักกล้วยเนี่ย
โอ้แต่ที่จริงแล้วก็ห่วงสิ่งห่วงของตนบ่ได้ห่วงลูกตะเบาอยู่นี่เป็นบ่
เออเนี่ยบักละขวาสุกกับบักฮุงนี่ลองเบิ่งเสร็จแล้วเจ้าบ่หน่วยได้จักบาทเนี่ย
หน่วยละจักเท่าไรไก่เพิ่นกินรถเปียง
บอกว่าให้ก็สิให้นี่แหละเนาะ
เอาว่าไปห่วงอย่างนี้
โอ้ยแม่เฒ่าเอ้ยลูกเขาป่วยยังให้พี่น้องรวมเป็นมาเบิ่งสิเปียงยา เปียงอาหารทั่วป่าเครื่องกินดอกของตอนเนี่ยยามเป็นมานอนเป่าเสียงเงินดอกเป่าเป่าแม่เฒ่าเอ้ โอ้ยในมือนี่เนี่ย อันจริงของไว้แต่ใจหรอกเฮานั้นแต่แบ่งขาย มันบ่ตายหรอกนะคันบ่เสียก็ลองดู คอยดูดีมาพออย่าเอาหมอยเปลืองย้อน เนี่ย สิวันซ้อนนี้ยังแล้ว แนวเสียเงินเจ้าอย่าไปดอกยงเกี่ยว แม่เฒ่าเอ้ยเจ้ามันคนตาขาว
เอา
ลูกไปแน่กะบ่ได้ น้อบ่ได้ ลดใจไว้น้อจังมา อยากบาปาม เนี่ย ให้ พาลงให้พาลงนี่โอ้ยน้อยน้อง น้อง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 